ตามธรรมเนียมไทย ผู้เป็นลูกนะก็ย่อมแสดงความ เคารพพ่อแม่ ด้วยการไหว้ หรือบางครั้งก็ด้วยการกราบ แต่ว่าพอลูกเนี่ย บวชเป็นพระเนี่ย ผู้เป็นแม่หรือผู้เป็นพ่อนี่ก็ กราบ ผู้เป็นลูกนะ จะว่าไปแล้วตอนนั้นเนี่ย ความเป็นลูกเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนไปนะ เป็นพระนะ ส่วนผู้ที่เป็นพ่อแม่เนี่ย ความเป็นพ่อแม่ก็เปลี่ยนไปนะกลายเป็นโยม แล้วก็ตามธรรมเนียมนะโยมก็ นะ สิ่งที่สมควรทำคือกราบ ผู้ที่เป็นพระ อันนี้มันแสดงให้เห็นนะว่าความเป็น พ่อแม่ความเป็นลูกเนี่ย มันก็แปรเปลี่ยนได้ ลูกเนี่ยพอ เข้าพิธีบวชนะ เป็นพระทันทีเลย และเพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่นะที่เคยได้รับการกราบการไหว้จากลูกนะก็เปลี่ยนมาเป็นผู้ที่ กราบ พระที่อยู่ข้างหน้าทันที มันก็คล้ายๆกับ ลูกน้องนะที่เดินถือ กระเป๋าให้เจ้านาย แต่พอลูกน้องนี่มาบวชพระนี่ เจ้านายนี่ก็ เปลี่ยนสถานะเลยนะ หรือเปลี่ยนบทบาท กลายเป็นถือย่ามสะพายย่ามให้กับ ผู้ที่เป็นพระซึ่งเคยเป็นลูกน้อง ไอ้ความเป็นเจ้านายความเป็นลูกน้องนี่มันก็ จะว่าไปมันก็เป็นแค่สมมุตินะ ในสถานการณ์หนึ่งก็เรียกว่านี่คือเจ้านายนี่คือลูกน้อง แต่พอในสถานการณ์หนึ่งนะ สมมุตินั้นก็เปลี่ยนไป ลูกน้องกลายเป็นพระ เจ้านายกลายเป็นโยมนะก็ สะพายบาตร ให้กับพระซึ่งเคยเป็นลูกน้อง อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ แน่นอนนะพอพระสึกไป ก็ เคารพผู้เป็นพ่อแม่ด้วยการไหว้การกราบ เปลี่ยนกลับไป ลูกน้องนี่ถ้าว่าผู้ที่เป็นพระนี่ถ้าเกิดสึกไป ไปเป็นลูกน้องของเจ้านายก็ คงถือกระเป๋า เดินตามหลังลูกน้องเดินตามหลังเจ้านายเช่นเคย อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ ซึ่ง เราจะไม่ค่อยได้คิดกันเท่าไหร่นะว่า มันเป็นสิ่งที่ มีบทบาทอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา พี่น้องเนี่ย เกิดมานะ ก็คุ้นเคยกันดีแต่ว่า พักอาศัยคนละฟากแม่น้ำ แต่ต่อมา ก็มีการกำหนดหมายว่าเนี่ย ฝั่งหนึ่งเป็นพม่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นไทย คนพี่ที่อยู่ฝั่งหนึ่งกลายเป็นพม่าไป คนน้องที่อยู่ฝั่งหนึ่งกลายเป็นไทยไป ความเป็นพม่าความเป็นไทยมันเกิดขึ้นทันที ที่มีการ ขีดเส้นพรมแดนนะว่านี่เป็นพม่านี่เป็นไทย ไอ้ความเป็นพม่าเป็นไทยนี่ก็เป็นสมมุตินะ ซึ่งที่จริงก็เห็นได้ง่ายนะคนไทยเนี่ยไปอยู่อเมริกา เปลี่ยนสัญชาติเป็น อเมริกันนะ ไอ้ความเป็นไทยก็หายไปกลายเป็นอเมริกันไปซะละ ทั้งที่หน้าตาก็เป็นไทยแล้วก็ภาษาไทยก็พูดชัดแถมนับถือพุทธด้วย นี่เป็นเรื่องสมมุตินะ ซึ่งมันเลื่อนไหลได้ นี่เป็นธรรมชาติของสมมุติเลย ในการที่เราจะ อยู่ในโลกนี้ได้เนี่ย เราต้องเข้าใจเรื่องสมมุติ สมมุติเนี่ยมันมีอิทธิพลนะต่อ ชีวิตของเราต่อมุมมองของเรามาก สมมุติอย่างแรกคือสมมุติเกี่ยวกับเรื่องคุณค่า ว่าอย่างนี้ สวยอย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้สุภาพอย่างนี้ไม่สุภาพเนี่ยอย่างนี้มีค่าอย่างนี้ไม่มีค่า สมัยหนึ่งนะการ ใส่กางเกงที่มัน มีรอยปุปะ ขาด โดยเฉพาะตรงข้อเข่าเนี่ยตรงหัวเข่าเนี่ย ถือว่า ไม่งามนะถือว่าน่าเกลียดนะ แต่ตอนนี้เนี่ย มันก็กลายเป็นเท่ไปซะแล้ว วัยรุ่นหลายคนก็ สวมกางเกงแบบนั้นแหละที่มันขาดขาด หรือว่า สมัยก่อนการสักยันต์เนี่ยนะมันถือว่า ใครสักยันต์นี่ ดูไม่ดีเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยสักยันต์แล้วก็ นิยมสักยันต์แม้กระทั่งเป็นผู้หญิง เพราะว่ามันดูเท่ดูสวย ในบางที่ ที่ในเมืองไทยเนี่ยถ้าหากว่า ยืนข้ามหัวพระหรือยืนข้ามหัวผู้ใหญ่นี่ถือว่าไม่สุภาพ แต่ว่าในบางที่ถือเรื่องธรรมดา สมัยก่อนเนี่ยคำว่ากูมึงเนี่ยมันเป็นคำธรรมดามากเลย แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคำไม่สุภาพไปแล้ว แต่เดี๋ยวนี้นี่ คำว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็อาจจะหมายถึง เมื่อเร็วๆนี้จนกระทั่งเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วมั้งเพราะเดี๋ยวนี้ หลายคนก็ ใช้คำว่ากูเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วกูรูเนี่ยกรอสอูกรูเนี่ย นี่ก็เป็นเรื่องสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติเกี่ยวกับคุณค่า ซึ่งมัน ก็เลื่อนไหลแปรเปลี่ยนไป เราก็อยู่กับสมมุติแบบนี้มากทีเดียวนะเช่นค่าเงินเนี่ย ไอ้ค่าเงินก็เป็นเรื่องสมมุตินะมันเป็นการกำหนดหมายเอา ขึ้นลงนะแล้วแต่เหตุปัจจัย การที่เราให้ค่าว่าเพชรนี่ ราคาแพง นะ ก้อนหินราคา ไม่มีคุณค่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติ เป็นเรื่องการยอมรับ สมัยก่อนเนี่ยเมื่อสัก50 ปีก่อนเนี่ย หินโป่งขามเนี่ยโอ้มัน ราคาแพงมากเลยนะโป่งขามเนี่ยสัก50 ปีที่แล้วใครแล้วก็สวมแหวนโป่งขามกัน ราคาแพงมาก แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีค่าซะแล้ว นี่เป็นเรื่องสมมุตินะ สวยไม่สวยงามไม่งามสุภาพไม่สุภาพ เป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นนะแต่ว่า บ่อยครั้งคนเราก็ไปติดสมมุติมาก นะ แล้วก็ทะเลาะกัน เพราะว่าติดสมมุติต่างกัน เช่นพ่อแม่ก็จะไม่ค่อย ยินดีเท่าไหร่นะถ้าลูกแต่งตัว ตามทันสมัย ตามสมัยนิยมของวัยรุ่นเนี่ย เพราะพ่อแม่บอกว่าเนี่ยลูกแต่งตัวไม่สุภาพ แต่ลูกก็บอกว่านี่ก็มันก็สุภาพแล้วนะ ก็ทะเลาะกัน เรื่องเสื้อผ้าหน้าผม อันนี้ก็เกิดขึ้นในโรงเรียนด้วยนะ ครูอยากให้นักเรียนตัดผมสั้น แต่เด็กก็บอกว่าเนี่ย นี่ก็ไม่เห็นสั้นเลย แต่ครูว่าสั้นก็ต้องกล้อนนิดหน่อยก็ทะเลาะกัน ผู้คนก็ทะเลาะกัน นะ ในเรื่องของ สมมุติที่ติดยึดต่างกัน นอกจากสมมุติในเรื่องคุณค่าแล้วเนี่ยก็มีสมมุติในเรื่องของ สถานภาพนะหรือว่าเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์เนี่ย เจ้านายลูกน้อง นะ ผู้ว่า รัฐมนตรีพวกนี้เป็นเรื่องสมมุตินะอันนี้มันเห็นชัดนะเพราะว่ามันเกิดจากการแต่งตั้งนะ แล้วก็ จะถูกถอดถอนหรือว่าจะออกจากสมมุตินี้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราบางทีเราก็เรียกหัวโขน คนไทย พม่า โรฮิงญาพวกนี้ก็สมมุตินะ แต่ว่า พอคนเราเนี่ยติดสมมุติเนี่ย ไม่เข้าใจเรื่องสมมุติเนี่ยมันก็ทะเลาะกันนะ ทะเลาะว่า ระหว่างไทยกับพม่าหรือว่าเกิดความเกลียดชังกันเนี่ย เธอคือพม่าเธอคือโรฮิงญา นะก็ต้องดูถูกมองด้วยสายตาที่ดูถูก แต่ถ้าเธอเป็นอเมริกันนี่ ก็มองด้วยความรู้สึกเคารพ ทั้งที่ หน้าตาผิวพรรณก็เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า ถือพาสปอร์ตนะ คนละใบคนละประเทศ เราทะเลาะกันเรื่องสมมุติกันเยอะนะ พุทธ คนที่เป็นพุทธ หลายคนเนี่ยพอรู้ว่าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยก็เกิดความรู้สึก ไม่พอใจ เกิดความรู้สึก ระแวง คนมุสลิมก็อาจจะมองแบบนั้นกับคนที่เป็นพุทธด้วยเหมือนกัน ทั้งที่ก็ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่คือเป็นมนุษย์เหมือนกัน เราทะเลาะกันเพราะว่าติดสมมุติกันเยอะเลย หรือไม่เราก็เป็นทุกข์นะ เมื่อสมมุติมันแปรเปลี่ยนไปเช่นคนที่เป็นผู้ว่า วันดีคืนดีก็กลายเป็นราษฎรเต็มขั้นเนี่ย โอ้ก็มีความทุกข์มาก นะ บางคนนึกกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย พอเกษียณนะ พ้นจากความเป็นผู้ว่าหรือต้องถอดหัวโขน ก็เครียดนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันมี ผลประโยชน์ติดมากับสมมุติด้วยนะเช่นถ้าเป็นผู้ว่านี่ก็จะมีอำนาจ มีบริษัทบริวารห้อมล้อมแต่พอ สมมุติหมดไปนะ หรือต้องถอดหัวโขนเนี่ยก็ เกิดความทุกข์เพราะไม่มีบริษัทบริวารห้อมล้อมไม่มีอำนาจ แต่ถึงแม้ไม่มีผลประโยชน์ในลักษณะที่ว่านะถ้าติดสมมุติเมื่อไหร่ก็ทุกข์นะ สมณศักดิ์นี่ก็เป็นสมมุติเหมือนกัน อย่างที่เขาเรียกว่ายศช้างขุนนางพระเนี่ย แต่ผมก็ไปติดสมมุติกันมากนะ พระนี่ทั้งที่ สอนเรื่อง สัจธรรมแต่ว่าก็ไปติดสมมุติคือไปติดเรื่องสมณศักดิ์เยอะ นะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วนนึงก็เรียกว่าสาระสำคัญเลยนะคือเพื่อ ให้เข้าใจว่าสมมุตินี่มันเป็นเรื่องมายา แล้วก็เป็นเรื่องชั่วคราวเป็นอนิจจังนะ ไม่ว่าจะเป็นสมมุติที่เกี่ยวกับคุณค่าหรือสมมุติที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์ งั้นคนที่มีปัญญาเนี่ยเมื่อ เกี่ยวข้องกับสมมุติเนี่ยนะก็เกี่ยวข้องได้ถูก คือใช้เป็นแต่ไม่ยึดติดนะ อย่างมีเรื่องเล่าว่าเนี่ย หลวงพ่อโตเนี่ยท่านได้รับสมณศักดิ์นะเป็นถึงขั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์ แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ ปฏิบัติตนเนี่ย แตกต่างจากเมื่อครั้งที่ยังเป็นพระธรรมดา มีคราวหนึ่งท่านไปด้านนู้นให้ไป แสดงธรรม ที่งานบ้านโยมแห่งหนึ่งนะ แถวราชบูรณะ ต้องนั่งเรือเข้าไปนะจากวัดระฆังเนี่ย เข้าไปในแถวเข้าไปในคลองบางกอกน้อยแล้วเข้าไปในคลองเล็กคลองน้อย บอกว่าเป็นช่วงน้ำลงนะ เรือนี่ก็ติด ไปต่อไม่ได้ ลูกศิษย์นี่ก็ต้องลงมาเข็นเรือ แต่เข็นก็ไม่ไปนะ หลวงพ่อโตก็เลยลงมาช่วยเข็นด้วย นะ ตอนนั้นท่านก็เอาพัดยศไปด้วยนะ เอาเข็นเรือกับลูกศิษย์นะ คน แถวนั้นพอเห็นก็ตะโกนเลยสมเด็จเข็นเรือโว้ยสมเด็จเข็นเรือโว้ย ไม่เคยเห็นสมเด็จมาเข็นเรือ หลวงพ่อโตท่านได้ยินท่านก็บอกว่า ฉันชื่อขรัวโตจ้ะฉันไม่ใช่สมเด็จ สมเด็จอยู่ที่เรือนะท่านชี้ไปที่พัดยศนะ คือท่าน ได้รับพระทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จนะ แต่ว่าท่านก็ไม่ยึดติด เพราะท่านรู้ว่านี่คือสมมุตินะ มันไม่ใช่ของจริงนะ อันนี้เราสมมุติในเชิง สถานภาพนะหรืออัตลักษณ์ แต่มีสมมุติอีกชนิดหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยคนเข้าใจยาก ไอ้สมมุติเรื่องคุณค่า สมมุติเรื่องสถานภาพเนี่ยหรือหัวโขนเนี่ยคนเข้าใจได้ง่ายกว่า ว่ามันเป็นของชั่วคราวมันเป็นของที่ไม่เที่ยง มันเป็นแค่ การยอมรับร่วมกัน นะ อันนี้อาจจะเรียกว่าสมมุติบัญญัติก็ได้ แต่มีสมมุติชนิดหนึ่งเรียกว่าสมมุติสัจจะนะ อันนี้คนเข้าใจยากสมมุติสัจจะคือความจริง ที่ขึ้นต่อการยอมรับ ของผู้คน นะหรือความจริงที่ถือตาม กำหนดหมายหรือข้อตกลงของชาวโลก เช่นอะไรนะเช่นคนสัตว์โต๊ะเก้าอี้ ต้นไม้ รถยนต์เนี่ยพวกนี้สมมุติทั้งนั้นแหละ อันนี้มันต่างจาก ค่าเงินนะที่ขึ้นลงหรือว่า ความสวยความงามความสุภาพนะที่กำหนดหมายร่วมกัน สมมติสัจจะตรงนี้คนเข้าใจยาก เพราะว่า คนไม่ได้คิดว่าเป็นสมมุตินะ แต่คิดว่ามันเป็นจริงๆเลยเช่นคนเนี่ย คนสัตว์เนี่ยก็คิดว่า มันมีตัวตนที่เป็นคน มันมีตัวตนที่เป็นสัตว์ นะ มันมีตัวตนที่เป็นโต๊ะมันมีตัวตนที่เป็นเก้าอี้ นะ งั้นเวลา พระเจ้าตรัสว่าหรือครูบาอาจารย์สอนว่า ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ตัวตนเนี่ย งงเลยนะ มันไม่มีตัวตนที่เป็นสัตว์มันไม่มีตัวตนที่เป็นคน นะ คนสัตว์ โต๊ะเก้าอี้นี่เป็นสมมุติ เป็นสมมุติคือว่า มันเป็นเพียงแค่ จะเรียกว่าชื่อเรียกก็ได้นะ แต่ว่าตัวตนที่แท้ของมันไม่มี ไม่มีตัวสัตว์ไม่มีตัวคนไม่มีตัวเก้าอี้ ไม่มีตัว หนังสือแล้วที่เห็นน่ะ จับต้องได้เนี่ยมันไม่ใช่หรือมันมีไม่ใช่หรือ มันก็มีนะแต่ว่า นั่นไม่ใช่ตัวตน มันเป็นเพียงแค่ชื่อเรียกของสิ่งที่มารวมกัน เช่น ชิ้นส่วนต่างๆมารวมกัน มีตัวถัง มีล้อ มีเพลา มีเบาะ มีกันชน เราก็เรียก สิ่งนั้นว่ารถ แต่ตัวตนที่เป็นรถไม่มี นะ พิสูจน์ได้ไงไม่มีนะ ก็เวลาถอดเอาล้อเอาเพลาเอาตัวถัง เอาพวงมาลัยออกไปเนี่ย ออกไปทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยสุดท้ายก็เหลือแต่ความว่าง นะ รถเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ ชื่อที่ใช้เรียก นะ ชิ้นส่วนต่างๆที่มาประกอบกัน คนสัตว์ก็เหมือนกันนะ ไอ้ตัวตนหรือตัวสัตว์ตัวคนมันไม่มี คำว่าคนหรือสัตว์นี่ก็ใช้เรียก นะ เมื่อ ชิ้นส่วนมาประกอบเข้าด้วยกัน หรือว่าเช่นขันธ์ห้ามาประกอบเข้าด้วยกัน มาประชุมกัน ก็เรียกว่าคน ก็เรียกว่าสัตว์นะ แต่ว่าตัวตน หรือตัวสัตว์ตัวคนมันไม่มี อย่างที่ พระเถรีเนี่ยท่านหนึ่งท่านได้พูดกับมารนะท่านบอกว่าเนี่ย เมื่อชิ้นส่วนมาประกอบเข้าด้วยกัน สมมุติว่ารถก็มีหรือเกิดขึ้น เมื่อขันธ์มาประชุมกัน สมมุติว่าคนหรือสัตว์นะก็เกิดขึ้น แต่ท่านบอกว่าเนี่ย ใน สภาวะของกองสังขารล้วนๆเนี่ย มันไม่มีตัวสัตว์หรือหาตัวสัตว์ไม่เจอ หรือเปรียบเทียบง่ายๆนะ หมู่บ้านเนี่ยนะหมู่บ้านเนี่ย เราเรียกหมู่บ้านเพราะอะไรเพราะมันมีบ้านหลายหลังเนี่ยมารวมกัน พอมีบ้านหลายหลังมาสร้างใกล้ๆกันรวมกันแล้วก็เรียกหมู่บ้าน แต่ตัวหมู่บ้านไม่มีนะ มันมีแต่บ้าน แต่ละบ้านที่มารวมกัน ก็หมู่บ้านนี่เป็นแค่สมมุติที่ใช้เรียกบ้านหลายๆหลังมารวมกัน แต่ตัวตนที่เป็นบ้านเนี่ยหรือตัวหมู่บ้านเนี่ยมันไม่มี มันมีแต่บ้านที่มา บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังที่มารวมกัน และถ้าเราดูให้ละเอียดนะบ้านแต่ละหลังเนี่ย จริงๆเนี่ย มันก็ไม่มีตัวบ้านนะ คำว่าบ้านเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ เสาหลังคา ฝาพื้นมารวมกัน ก็เรียกว่าบ้าน ตัวบ้านจริงๆไม่มี หรือตัวตนที่เป็นบ้านไม่มี เพราะว่าถ้า ถอดเอาเสาเอาฝา เอาหลังคา นะออกไป มันก็เหลือแต่ความว่างเปล่า ตัวเราก็ไม่มีเหมือนกันนะ ลองชี้ว่าตรงไหนเป็นเราเนี่ยลองชี้ว่าตรงไหนเป็นตัวเราสมมติชี้ตรงเนี้ย นะนี่คือแก้มนะ ถ้าชี้ตรงนี้นี่คือหน้าผาก ถ้าชี้ตรงนี้ นี่คือหน้าอก หาตัวชี้ตัวเรานี่ไม่เจอนะ เพราะถ้าไม่ใช่หู ไม่ใช่หน้าผาก ไม่ใช่คอไม่ใช่หน้าอกก็อาจจะเป็น คอเป็นแขนเป็นขา ไอ้ทั้งหมดเนี่ยที่มารวมกันเนี่ย เราก็เรียกว่าตัวเรา ตัวเราที่เป็นแค่ชื่อเรียก ของอวัยวะต่างๆที่มารวมกันเอาอวัยวะต่างๆออกไปทีละอย่างทีละอย่างก็ไม่เหลือตัวเรา ทั้งตัวเราเป็นแค่สมมุตินะ เป็นสมมุติที่เรียกว่าสมมุติสัจจะ โต๊ะเก้าอี้ก็เหมือนกัน กำปั้นเนี่ยนะเราดูกำปั้นเนี่ย เวลาเราพูดคำว่ากำปั้นเนี่ยเราคิดว่ามันมีตัวตนที่เป็นกำปั้น แต่ที่จริงกำปั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ชื่อเรียก นิ้วทั้งห้าที่มารวมกันนะ พอนิ้วทั้งห้าที่มารวมกันรวมเข้าหากันแล้วก็เรียกว่ากำปั้น แต่ตัวตนของกำปั้นเนี่ย หรือตัวกำปั้นไม่มี เพราะว่าพอนิ้วแต่ละนิ้วคลายออกไปนะ กำปั้นหายไปแล้ว นะ อันนี้เรียกว่าตัวตนที่เป็นกำปั้นไม่มี นะ แต่มันเป็นแค่คำเรียก หรือคำสมมุตินะที่ใช้ เรียกเมื่อนิ้วทั้งห้ารวบเข้าหากัน นี่มันเป็นธรรมะหรือความจริงขั้นลึกซึ้งนะซึ่ง คนทั่วไปเนี่ย เข้าใจได้ยาก เพราะเราไปหลงติดกับสมมุติ ว่าเป็นความจริง ขั้นสูงสุด เมื่อกี้พูดว่าร่างกายเนี่ยนะที่เราเรียกว่าตัวเราที่จริงมันก็ไม่มี ตัวตนที่เป็นเราเนี่ย ในกรในขอก็เหมือนกันนะในกรในขอเนี่ยตัวตนของในกรในขอมันไม่มี มันเป็นแค่ชื่อเรียก เมื่อขันธ์ทั้งห้ามารวมกัน เราก็เรียกว่าอันนี้คนสัตว์แล้วเราก็ให้ชื่อว่าเนี่ยนายกนางขอ แต่ว่านายกนายขอจริงๆไม่มี ตัวตนของนายกนายขอนี่ไม่มี นายกนายขอนี่เป็นแค่ สมมุตินะ ที่เราใช้เรียก ขันธ์ทั้งห้าที่มารวมกัน ฉะนั้นถ้าเข้าใจอย่างเนี้ย ก็เรียกว่า เข้าใจสมมติสัจจะว่ามันเป็นแค่ ความจริงที่ ถูกกำหนดหมาย แต่ไม่ใช่ความจริงสูงสุดนะความจริงสูงสุดมันก็ สุดท้ายก็มีแต่รูปกับนามหรือว่ามีแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่ใครๆเรียกว่าคนสัตว์ ที่เขาเรียกว่าคนสัตว์สิ่งของเนี่ย หรือสัตว์บุคคลเราเขาเนี่ยนะมันเป็นสมมติสัจจะเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ เรารู้เพื่ออะไรเรารู้เพื่อที่จะไม่ยึดติดว่าเป็นตัวตน นะ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะไปยึดว่ามีตัวเรา แล้วก็มีของเรา มีนายกนายขอแล้วก็เกิดความยึดติดถือมั่น เราจึงทุกข์เนี่ยเวลานายกนายขอตาย หรือว่าเวลา คนนั้นคนนี้เนี่ยจากไปเพราะเราไปยึดว่ามัน เป็นตัวตน แต่ที่จริงแล้วมันก็เป็นสักแต่ว่าขันธ์ห้านะที่ สลายไป ถ้าเราเข้าใจเรื่อง สมมติสัจจะเนี่ยแหละ มันก็ง่ายที่เราจะเข้าถึงปรมัตถสัจจะคือความจริงขั้นสูงสุด แล้วก็ทำให้ไม่มีความยึดติดถือมั่น ว่าเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นเราเป็นของเรา เวลามีความเสื่อมความสลายไป เราก็จะพบว่ามันไม่ใช่แค่การดับอย่างสิ้นเชิงแต่มันเป็นแค่การเปลี่ยนสภาพ อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีความตายนะมันมีแต่การเปลี่ยนสภาพ และมันก็ไม่มีคนตายด้วย นะ จริงๆเนี่ย มันไม่มีแม้กระทั่งคนทุกข์ด้วยซ้ำนะ มันมีแต่ความทุกข์ นะแล้วก็รูปที่ทุกข์นามที่ทุกข์ แต่ไม่มีคนทุกข์ ไอ้ที่เราคิดว่าเราทุกข์เราทุกข์เนี่ยเป็นเพราะเราไปติดสมมุติ ไปหลงคิดว่ามีเรา นะ แต่ถ้าเราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีเรามันมีแต่รูปกับนามมีแต่ หรือว่าขันธ์ห้า อันนี้แหละนะ ที่เรียกว่าเข้าถึงความจริงขั้นสูงสุดที่มันไม่ติดอยู่กับสมมุติ และเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องคิดเอานะมันคิดเอาไม่ได้หรอกคิดเอายังไง มันก็ยังอยู่แค่ระดับความคิดแต่ว่าใจก็ยังยึด นะจนกว่าเราจะปฏิบัตินะจนกระทั่งเห็นนะว่า มันไม่มีเรา เช่นเวลาเราเดินจงกรมถ้าเราเดินอย่างมีสติมีความรู้สึกตัว มันก็จะไม่ได้เกิดความสำคัญมั่นหมายว่าเราเดินนะแต่มันเห็นรูปกำลังเดิน เวลามันมีความโกรธมันก็ไม่ใช่เราโกรธนะแต่มันแค่ความโกรธที่เกิดขึ้นกับใจ ถ้าเราเห็นไปว่าเนี่ยมันมีแต่ความโกรธแต่ไม่มีผู้โกรธนะมันมีแต่ความคิดแต่ไม่มีผู้คิดเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเริ่มนะถ่ายถอนออกจากความยึดมั่นในตัวตน เริ่มที่จะถอนออกมาจากสมมติสัจจะ นะเริ่มที่จะเข้าใกล้ปรมัตถสัจจะ อาการ เจริญสติเนี่ยมันก็เป็นวิธีการที่ทำให้ แยกตัวคนหรือตัวเราออกไป จนเห็นเป็นรูปและนามที่เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามเนี่ย ก็คือแยก คน ที่เป็นสมมุติเนี่ยออกมาเป็นรูปกับนาม แต่ก่อนที่มันเห็นแต่คนเห็นแต่เราเห็นแต่เรา แต่พอเราเจริญสติมันก็ชำแรกนะ หลวงพ่อคำเขียนชื่อว่าถลุงเนี่ยถลุงคือแยกคือย่อย จากเดิมที่เป็นเราเป็นเราก็แยกออกมาเป็นรูปกับนาม แล้วเราก็เลยบางทีก็เรียกว่าแยกรูปแยกนาม ที่จริงรูปกับนามมันแยกกันอยู่แล้วนะ แต่เราไม่เห็น เป็นรูปเป็นนามเราเห็นเป็นคนเป็นเรา แต่พอเราเจริญสติมันก็เริ่มที่จะเห็นนะว่ามันไม่มีเรา มันมีแต่รูปกับนาม อันนี้แหละเป็นนะ เป็นขั้นต้นนะของการที่จะ เข้าใจเรื่องสมมติสัจจะเข้าใจคือว่า ไม่ยึดติดนะ แต่ว่าใช้มันตามควรตามโอกาส แต่ว่า ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่สมมุติเป็นเรื่องการยอมรับเป็นเรื่องของการ สมมุติขึ้นมาเองแต่ไม่ใช่ความจริงแท้สูงสุด